บทที่ สิบสองถึงสิบหก ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจารสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังไมทะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังไมทะเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโยปฏิภาคัสมิงโมคคารโนจะวามะเก ทักขิเนสวาเนไมหังอาสุงอนันทราหูกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริยโวปภังกโรนิสินโนศิรสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เส เถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวาทเนนิจจัง ปฏิชาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาณลีนันทสีวลีเถราปัจจะอิเมชาตานาราเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเฉนะอังคมังเขสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังคัจตังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลปริตัญจะ อานาปิยตังสุตกังอากาเสฉันทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังยุตา สัตตปาลลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพหิรัญชตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโต เมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชหิวิรหะลันตังมหิตะเล สัทธาปรินตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคราชเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิยุชิตสัพพรันติง โคลัมปนาลวกมัคขยักทยักถังขันติสุทัตตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชาวลังอติมันทภูตัง ทาวกิจจักกมสติทสุทาลุนันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขัดขมติหัตถสุทัตถหัตถัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อินทีพิสังคมตโมชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวากันทมุทะลัง อิวคัพพินิยาจินจายะทุกทวจนังชยกายมันเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาปิโรปิตมนังอติมันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคัง วิพุธังมหิทธิง ปุนเตนะเถระภุชเคทปมาปยันโต อินทูปเสสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิทุกขาหทิ ทิภุชเคทสุทัตถหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิพานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังลคะอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตันตีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวาโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตยาสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภา ปันโตสัมโพธิมุตตนังเอเตนะสจวันเชโหนตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัจโน เอวัง เอ เอวังวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิปลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุทิตังสุขโนสุมหุจะสุพรหมจาริสุปทักขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินางมโนกัมมังปณีทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตันเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเตวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเตวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุ เตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเตวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวสินีทูเประเคโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชา เนวกาจะภิกขโวสรามิกาทาปะ ทานปฏิอุปสากาคามิจะเทสา นิคมาจะอิสลาสัปปะนะภูตา สุขิตาภวันตุเตชลาภุตาเยปิอนันทสัมภควา สังเสทชาตาอะ ทะโวปะ ปาติกา นิยานิกังธัมมวรัง ปฏิจะเต สัมเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสธัมโมธัมมทราจะปุคราสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตยา จะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒังสัมปาปุเย ยามะ ธัมเมอริ ยัปปเวทิเต สัม Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจากพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ